rollingpony
คลิปนี้เป็นแค่ส่วนหนึ่งจาก live stream ถ้าหากว่าใครอยากรับชมความสนุกแบบ real time สามารถมารับชมได้ที่ fanpage Time to Play Thailand โอเค สวัสดีครับทุกคน วันนี้อยู่กับผมjacktsuนะฮะ วันนี้เราจะมาเล่นเกม Gartic Phone ฮะทลายกำแพงก็ได้ มันจะมีทุกคนใส่เป็นประโยคคำถามมาแล้วให้ทุกคนวาดคำตอบไป ลองดูไหม
อืม
กดยัง ทุกคนใส่ประโยคคำถาม เช่นอยากกินอะไรหรืออะไรก็ได้ที่เป็นประโยคคำถามให้เขาวาดคำตอบครับ
มันขึ้นมาแล้วเอาอันนี้ตามแล้วกันนะ
ทำลายกำแพงในใจ
ถ้าเราวาดไม่ได้เราเขียนตอบได้ไหมอ่ะ
<laughs> เอาคร่าวๆก็ได้แล้วก็อธิบายตอนที่เฉลยก็ได้ครับว่าเออวาดอะไรไปอะไรเงี้ย
นี่ไง <laughs> ประโยคคำถามเหรอ
อุ้ยโอว่ะ
นี่คือประโยคคำถามเหรอวะเนี่ยของพี่โจแน่ๆเลย
โอว่ะ เดี๋ยวนะถ้าจำนวนนี้มันก็ต้องซื้ออะไรเดี๋ยววะ อืม
อืมมันต้องงี้ดิวะ
โอเคเสร็จแล้ว
เสร็จแล้วกดเสร็จสิ้นได้เลยจ้า
โอ้ย โอเค
อันนี้เราวาดรูปหรือว่าทำ quest Among Us วะเนี่ย
<laughs>
เงียบเหลือเกิน
ทำไมจริงจังกันขนาดนี้
เยี่ยมจัดๆอ่ะเสร็จไป อ่า อืก็ต้องสิ่งนี้สิ
เวลามันเดินเร็วขึ้นไหมเนี่ย
พี่ว่าน่าจะเท่ากันหมดนะ
ไม่พี่ ไม่
เวลาหมดแล้ว
เฮ้ย
เอาว่ะโอ้ย อันนี้คือประโยคอะไรวะเนี่ย
ยากจัง
โอเคเสร็จแล้ว
เห็นน้องเต้แรงเงาแล้วอยากแรงเงาบ้างอะ
น้องปรับเป็นแรงเงายังไงนะเวลาทำอ่ะ
ปรับความ
เย่
ปรับความชัดของมัน
อ๋อ
ให้มันแบบลางๆหน่อย
ความ
สวยเวอร์
ยิ่งแรงเงายิ่งเละว่ะ <laughs> ไม่น่าแรงเงาเลย
อืม
ไหนลองบ้าง <chuckles> ล่าสุดคือเขามีหลักการการแรเงายังไงเหรอ
เออ
แสงมาฝั่งไหน
เฮ้ยอะไรวะใครตั้งคำถามนี้วะโคตรเกลียดเลย
ฝั่งนั้นดำ ใครบ้าหนังปะ
อืม
อืม
ไม่รู้ อุ๊ยประโยคนี้คือสเออไม่พูดดีกว่า
อะไรวะ พี่แจ๊ค
เดี๋ยวนะพี่พูดอะไรไปงั้นเหรอ
ได้ของนอนเหรอ
มันเป็นของน้องแน่นอนพี่เดาว่า
อืม
น้องชอบแบบไหนเดี๋ยวพี่จะวาดแบบนั้นให้
กูชอบอันนี้จังเลยอ่ะ
อยากได้ไหนก็อยากพี่คิดอะไรพี่ก็ว่าเราไปเถอะ
<laughs>
บอกเลยว่าของกูอ่ะเท่ที่สุดละ
ของน้องก็สนองปัญหาตัวเองแค่นั้นแหละพี่ง่าย
รู้เลยรู้เลยว่าอะไรรู้เลยว่าคำถามข้อไหน
ผ่านกันมาแล้วเลยนะ
ได้เป็นคำถามที่สอง
เดาว่าของโจ้แน่
อุ๊ย
ๆทำไมเราต้องคิดคำถามซีเรียสล่ะในเมื่อ
มันรู้สึกว่าคำถามเนี้ยมันน้อยเกินไปอ่ะจำนวน
เราเอาตัวเองเป็นศูนย์กลาง
เฮ้ยเวลามันจะหมดแล้วเอ้ยเดี๋ยวนะเวลาหมดเร็วจังเร็วขึ้นปะ
อะไรนะพี่โบเสียง
ๆแค่คนมันเสร็จเร็วคนมันเสร็จเยอะขึ้นไง
อย่าเพิ่งเสร็จเร็วดี
อ๋อ
บิงต้องตามไม่ทันสิ
ไอ้ปิ๊ง1 ล้านเองจะเอาอะไรเยอะแยะ
<laughs>
<laughs> อ่า
อ้าว
โบรู้ได้ไงว่าเป็นคำถามไหน
อ้าวไม่ใช่เหรอคะมันไม่ได้ได้พร้อมกันหมดเลยเหรอ
มันไอ้นี่มาแรนดอมมา
มันจะสุ่มครับมันจะสุ่ม
อ๋อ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 
แรนดอมมาแต่เขาไม่เหมือนกันแต่ว่าก็สุดท้ายก็เฉลยของมัน เดี๋ยวนะ
โอ้โหคำถามนี้มันก็มีได้อันเดียวไหมอะ
ไอเต๋อแน่เลยคำถามเนี้ย ว่าใครดีวะเนี่ย
คำถามนี้เขินเลย
คำถามอะไรวะ
<laughs>
มีคำถามที่เขินด้วยเหรอไม่เห็นมีเลย
<laughs>
รู้แหละ <laughs>
คำถามน้องสปายใช่ไหม
เสียงแบบ <laughs> ปิ๊งแบบกูไม่รู้จะเขียนอะไรดี
แอมกับแอม
<coughs>
แอมเนี่ย
ได้ยินเป็นอย่าแอม
แอม
ไปทุกคนทำไมทุกคนเหยียดคำถามน้องอะน้องไม่เข้าใจ
แน่นมาก
ทำไมทุกคนเหยียดคำถามน้องอะน้องทำอะไรผิดน้องก็แค่ถามคำถามนั้นออกไปว้าย
ใช่คำถามของน้อง
อุ้ยเสียงอะไร
ใครไว้อะไรเมื่อกี้
น้อง
น้องก็
ลงสีผิด ทุกคนบูลลี่คำถามน้อง
ไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่คำถามของน้อง
ที่ให้คำตอบที่น่าพอใจแน่นอนครับน้องสปาย
ไม่อยากดูเลย บอกเลย
เอาว่ะ
แรงเงาอย่างสวยงามเหรอ
อืม
อ่ะเอาไป
เอาว่ะ
เฮ้ยอันนี้ก็โอเคนะ
อีกสองคำถาม
เออ มันได้
คำถาม
ตอบ
แล้วคำถามน้องไม่โอ
นี้ก็ดี
คำถาม
เคเหรอ
คำถามในใจ เอาว่ะอ๋อรู้แล้วคำถามไหนที่ปิ๊งไอ้นี่
มันงงกับคำถามว่ะ
คำถามนี้น่าจะของใครวะเนี่ย
โอ้ยคิดยากอ่ะ
แล้วอีกคำถามนี้แล้วก็คำถามหน้าใช่ไหม
เอาว่ะติดเรทแน่นอนบอกเลย
พี่เต๋อว่ามาตั้งนานพี่เต๋อเพิ่งติดเรทเหรอ
อะไรวะ
สปายวาดติดเหลมาทุกรูปเลยเหรอ
ไม่ใช่หมายถึงหนูแค่สงสัยเฉยๆว่าปกติพี่เต๋อน่าจะวาดติดเรทตั้งแต่คำตอบแรกแล้วนะ
อ่า
บ้าพี่ตั้งใจวาด แต่รูปสุดท้ายอ่ะรูปสุดท้ายน่าจะติดเรทอยู่
อยากเห็นเลย18บวกหรือว่าเรทอะไรครับ
ว่า60บวกยังไม่ถึง
<laughs>
หนูรู้สึกว่า
เดี๋ยวนะ
มันก็ใช้เวลานานแต่ว่าไม่มันรู้สึกไม่นานเหมือนรอบที่แล้วอะใช่ปะ
เดี๋ยวนะ
ตลกอันเนี้ย
ไม่แน่ใจ
อืม
ชอบอันเนี้ย
อีกแล้วเหรอมีชอบอีกแล้วเหรอ
อยากแกล้งน้องอ่ะอันเนี้ย
<laughs>
สปายใช่ไหม ขอบคุณน้องโบที่มากำลังรับชมนะครับ
เองอย่าไปหยิกโยงมา
ทั่วถึงทั่วถึง
<laughs>
เดี๋ยว
พูดแทนมึงไม่ได้อะ โบขำของพี่เหรอ
นั่นเห็ดหรือม้าหมุน
โบค่อยไปดูเฉลยทีเดียวไม่ต้องขำ พี่ขาดความมั่นใจในการวาดต่อไป
พี่โบไปทำให้คนอื่นไม่มั่นใจนะเราอะ
แล้วจะมี
พี่คิดว่าพี่ยืนอยู่ใต้ลูกข่าง
แล้วมีใครมาเข้ามาดูเพิ่มอีกเนี่ย
ถ้ามองแนวนอนก็คือดัมเบลอะ
<laughs> ขอโทษทีนะมันไม่เคยวาดมาก่อนในสิ่งนี้ ผมไม่ทันละ ได้แล้วทุกคนมาเจอภาพอัปยศ โอ้ลงสีไม่ทัน
แล้วจบแล้ว
คำถามพี่เต๋อก็คือ ถ้า happy อ๋อนี่ไงว่าละ
อ๋อ
จะทำอย่างไร อะไรแขนอะไรนะ ก็เท้าสะเอวไปเลยสิคะ
ก็เท้าสะเอวไปเลย
<laughs>
เดี๋ยวนะเลือดซิป
ฆาตกรรมแล้วหนึ่ง
หมุนติ้วกับทิวเขาทั้ง
ตี
ไม้
ปาง
อันนี้ไม้ตี
เรียว
เอาว่ะ
ไม่เรียว
ทำไมทุกคนรุนแรงกับแฮปปี้
เฮ้ย
โอ้
น่ากลัวจนแต่ละคน
พี่แจ็คพี่แจ็คน้องรุนแรงน้อยสุดแล้วนะอุ้ยกัญชาแมวหนึ่ง
อ๋อกัญชาแมว
อ๋อไม่ใช่ไอ้นี่ไงไอ้งูไอ้งู
ส่งแมว
อ๋ออ๋อแปลว่าเออใช่
อะไร
เดี๋ยวนะ
อะไรบิงแฮปปี้เหรอ
ไอ้เหลืองๆนี่ของจริ
เออ
น่ารัก
ง
น่ารักอ่ะ
ไม่เป็นไรนะลูกแต่อย่าหยิกหลังแมวดิพี่
คุณพ่ออะไร
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้โยนไปไหนเนี่ย
ไปทำอะไรนะ อันนี้คืออะไรปัง
กำลังบีบ
ทำอะไรอ่ะ โยนน้อง คืออะไรโยนน้ำโทษหนึ่ง
<laughs> อะไรอ่ะอ๋อ
น่า ทุเรศอะพี่
what the f <laughs> ตาพี่เป็นอย่างนั้นจริงเหรอ น้องสปายนี่ไงมาละเชลคำถามนี้
<laughs>
เอาว่า
ไม่ไอเจมันด่าอยู่พระอาทิตย์มีสี่ดวง
เมื่อไหร่คำตอบคือเมื่อไหร่
25แน่นอน
ปางอีกเป็นปีเลยนะ
ฟิวเจอร์
future
คือแบบ <laughs>
ครูสอนภาษาอังกฤษแล้วหนึ่ง
ภาษาอังกฤษ
เอาว่า in love in love
พังนาคือดูไอ้นี่มากเลยดูน้องเต้
เฮ้ยสีชมพูเออมังงะสีชมพู เอาว่า
อ๋อของน้องเต้น่า
นี่
นี่
รัก
ไอ้นี่เนี่ย
ใครก่อน
ในแบบครับในแบบ
พ่อหนุ่มผมบลอนด์นี่ใครก่อน
เราจะได้ผัวฝรั่งแล้วแหละ
เอาว่ะ
ไม่รู้ ทำไมใจร้ายอ่ะ
เออ
เออ
เอาว่ะ
น้องต้องได้ไหม
คำถามของเจมส์คืออ่า
เออมาว่ะ
อืมชอบคำถามนี้ <laughs>
เอ้ยคอนโดอ่ะ
เออ
ห้องบนสุดว่ะ
อ๋อชี้ว่าเขา
พี่โจสรุปอยากได้รถเก๋งหรือรถกระบะได้หรือรถบรรทุก
แล้วหนึ่ง
รถบรรทุกกระเป๋า
เออว่ะเธอทอง
<laughs>
ทองแล้วหนึ่ง
เฮ้ยคำถามเดียวกันคอนโดเหมือนกันแต่ว่าตึกพี่มันเละนิดนึง
เอาคอนโดไปอยู่กับพี่แจ็คเลยจ้า
สีมีไฟสะท้อนออกมา
อันนี้คือ
อ๋อฝากเงิน
อ๋อ
พาสปอร์ตกับทองค่ะ
อ่า อ๋อพาสปอร์ต อันนี้ก็ไปเที่ยวเหมือนกัน
เราพาสปอร์ตเราไม่คิดว่าหน้า
ใช่ย้าย
อะไรอะ
บัญชีฝากเงิน
อันนี้อยากกิน
ถั่ว
ตัวหรือเปล่า
แตงกวาใช่ไหม
หนู
อันนี้อะไรก่อน
หนูจะซื้อมอนเซล่า
มาว่า
อ๋อ
อ๋
มา
อ๋อ
อ
ว่า
อันนี้บ้านเห็ด
มาว่าเขาลงทุนว่ะ
ไม่ใช่บ้านเห็ดจะเป็นติวเตอร์
อ๋อตั๋วเครื่องบินชีวิตชีวิตทำไมดีเมื่อกี้ใครนะสปายเหรอ
ตั๋วเครื่องบิน
ใช่คนสุดท้ายน้องเอง
อ๋อโอเค ว่าสิ่งที่อยากกินที่สุดอ่ะโอเค
เขาอยากกินอีกแล้วว่ะปิง
อีกแล้วเหรอ
เออเขาก็วาดเหมือนกันอะ
เอาอ่ะ
ปะพรุ่งนี้ไปเลย
ว่าเหรอ
เดี๋ยวนะน่าจะไปร้านเดียวกันแล้วเนี่ย
สิคะ พรุ่งนี้ไปเลยสิคะ
โบ
เดี๋ยว
เดี๋ยว
อุ๊ย
นะ
นะ
น้องชัดเจน
ว่าไงน้องเต้น้องเต้วาดอะไร
อยากกินที่สุด เอาว่ะ
ทำไมนะคือหน้าแลบลิ้นเหรอ
เออแลบลิ้นน้ำ
มันพี่
<laughs>
ลายไหล
เอาว่ะ
เฮ้ย เหมือนกันแล้วหนึ่ง
อันนี้ต้องไปกับโบไอไปกับไอโดม
<chuckles>
เอาว่าเออไป
อ่ะไปด้วยกัน
เอาว่ะ
ด้วยกัน
เลย
ปันนาแบบเป็น
เลย
tower ว่ะ
เอาว่ะ เอาว่ะ
เฮ้ยไปเร็วน้องเต้อยากกินใช่ไหมเราต้องไปแล้วแหละ
ซูชิชิ้นเดิม ซูชิเหมือนครั้งก่อน เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
อี เกลียดอะ
เจมอยากกินอะไรอ่ะ
คือของวันนี้ไม่ได้แล้วเหรอ
เจมอยากกินอะไรวะเนี่ย
เลยคิดไม่ออก
โอ้ว่ะ
<laughs> คิดไม่ออก
พี่โบ
เออ แล้วมาบูลลี่ลูกพี่ เจ้าของคำถาม
อันนี้อันนี้เนาะ
อย่างนี้
อุ๊ย
เอาว่ะ
อนาจารนะเนี่ย
เอาว่ะ
เอ้ยวาดสวยมาเจมมา
เอาอันนี้ไม่อยากอันนี้ไม่อยาก
วาดมาไม่เป็นอ่ะ
ไม่
ไม่
เอาว่ะ
ได้ยินเสียงอ่ะอ่านแล้วได้ยินอ่ะ ไม่นะ
โอ้ยทำไมวาดดีจังของพี่นี่มันเหมือนอะไรทุกอย่างหนึ่งเลย
ทำไมถึงไม่วาดทำไมถึงวาดไม่เอ๊ะเขาเรียกอะไรทำไมพี่ปิงถึงวาดดีเหรอ
ไม่อะ ไอ้ข้างล่างคืออะไร
อะไรคือน้ำหยดเหรอ
มันใช้เวลาขนาดนี้
อะไรนะ
<laughs> ทำไมยิ้มน่ากลัวจัง เออว่ะ อยากขี่กับเธอ
เออ
นี่เป็นไงล่ะ ขี่วัว
ดัมเบลดัมเบล มันคือดัมเบล
เดี๋ยวเดี๋ยวนั่นควายหรือม้าวะ
เหมือนกวางด้วยนะ
เออว่ะ นี่คือถั่วไหม คำตอบก็คือ
มี
มีอันนี้คือมี
นี่ไง
เออลืมนึกถึงถั่วแดง
นี่คือมี
แดง
หัว
ได้ไงวะ
เหรอ
แดงนะ
อันนี้นึกถึงแบบบีทรูท
ไม่ขายสลิม
ไม่ขายซาเลยตัว
พด
ไม่รู้ว่าอยากได้คำตอบแบบไหนงงงงคำถาม
อะไรอะแฮ
อันนี้ตัวอะไร
อันนี้ถั่ว
อันนี้พีเคน
เขาเรียก
โอ้ยหิวอ่ะ
โอ้ยหลายถั่วเลยเนาะ
เฮ้ย
เองเลือกสักอันไม่ได้นี่
ถั่วเขียว
อันนี้ เอาไปปลูกเหรอ
แม่นางหรือเปล่า
สะบัดมือสะบัดมือ
ไม่
ไม่อยากกิน
โบกมือแล้วหนึ่ง
นึกว่าไอเนี่ยไม้กวาดอยากใหญ่
<laughs> โอ้ว่ะ
อันนี้คือไม่อย่างเดียว
ไม่ก่อน
อันนี้ไหลถั่ว
อันนี้น่าจะเป็นเอออัญมณี
เออว่ะ
ฝักยาว
คำถามคือ เอ้ย
อ่า
นี่ ยิ้มแห้งเรียกว่ายิ้มรูปนี้เรียกว่ายิ้มแห้งแล้วกัน
ไม่ขำว่ะ
มีหรอคนเนี้ยมีหรอ
เกลียดอ่ะ
เอา
ทำไมไม่ตัวเล็กจังอะพี่จริงใจ
เออทุเรศอ่ะ
เอาว่ะ
เราก็ชัดเจนไหม
ยัง
เดี๋ยวเดี๋ยวนี่คืออะไร อ๋อมองเป็นอย่างอื่นมองเป็นอย่างอื่น
เอาว่ะ
มีคนรอคอยใครสักคนแล้วหนึ่งแหละพี่ปิง
ใครใคร
ว่ะ
อื้อหือ
เอาว่ะ
นัดเย็ดว่ะ
หัดในเงาหัดในเงา
แรงเอาว่ะ
เอองงเดี๋ยวนะพายนั่งบนเรือกับสัตว์
ไอ้ Life of Pi
<laughs> รู้เลยว่างง
เอาว่ะ
เรือเหรอ
อะไรคือ
มันแมวหรือเสือ
เฮ้ยมีผมด้วย
ฮะปันนา
นั่นมันลายเสือไม่ใช่เหรอแจ็ค
แฮปปี้หรือเปล่า
ไปหลอนเฉย
ผมจำไม่ได้ผมวาดอะไร
เอา
ลูกลูกจากไหนก่อน
ดูแฮร์รี่พอตเตอร์เยอะขึ้นไปนะเจมส์
ๆไอ้เต้า
อะไรปลาหมึกเหรอ
ปลาหมึก
อันนี้ก็คำตอบแบบไหนก็ได้ใช่ไหมอ่ะอุ้ยพี่เต๋ออยู่กับช้างเหรอพี่เต๋อ
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยอันนี้เหมือนช้างหรืออะไรสักอย่างหนึ่ง
มันเก่งในอะมันเก่งในจัง
เราเลือกแล้วหนึ่งอันนี้มันพายหรือ Pirates of the Caribbean
เฮ้ย
คำตอบนี้น่าจะเหมือนกันอ่ะ
เหมือนกันหมดอ่ะ
อืม
เฮ้ย
ต้องผมคุ้นๆนะ
อันนี้ก็จริงจังของคนชอบเท
นี่ตัวดีตัวดี
อันนี้อะไร
มิสเตอร์ดี เอาว่าเอามังกรสีม่วง
โอเคตอนไหนวะ
เดี๋ยวพี่เทตรงไหนพี่ไม่เคยเทมา
เอามาสีแดง
ตัวแดงแล้วหนึ่ง
เออมันจะชัดไปเลย โดมฟิตเออ
โดมฟิตจริงเหรอโดมไม่น่าฟิต
เออว่าสัญลักษณ์ปลาว่ะเออไม่รู้
เออ
พี่โดมต้องมาดูแล้ว
เออชัดเจน
แววตาน่ากลัวจัด
อันนี้แซลมอนกวนน้
โอ๊ย
ำเอาปนาหลุดเอ้ยมาปา
เฮ้ยเอ้ยนี่คำถามนี่แหละที่นี่
อ๋อไอ้ปิงน้องปิง
เออรถขี้เหรอ
เห็นเรารู้เลย
ไม่มีแบบเนยทงเนยถั่ว
อะไรอ่ะ
มะเขือม่วง
มีล่อนเหรอ
เออจะ
รถขนุนอ่ะ
ขนุน
อะไร
โอ้
กระบองเพชรเหรอ
น้ำตาอะไรอ่ะมันหางจระเข้
เอาว่ะ
อันนี้คือแบบตอนวาดคือแบบโมแต่ดูเฟซพี่แจ็คอะ
แจ็คอะไรแจ็คมันแคนดี้เหรอ
<laughs>
ผักชี
รสผักชี
เอาว่ะรถผักชีก็มา
ก็เขียวกันไปข้างเลย
นี่ไงเจ๊
เฮ้ย เอาว่ะ
เหมือนพี่เต๋อเลย
หมออยู่ว่าเป็นพ่อลูกกันอ่ะ
รถอะไรน้องเต้
กัญชาเปล่า
รถกระท่อม
ไม่
แล้วก็ มีรถบ้านไหม
กระท่อมไม่ค่อยแปลกใหม่แล้วเปล่า